สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม Spicy TV วันนี้เรามา เล่นเกม Minecraft นะครับผม เอ้ยเฮีย นะครับวันนี้เราก็มา <laughs> เราอยู่กับเซิร์ฟ Minecraft นะยิงยิงยิงแล้วไอ้เฮียกูไม่อยากให้มึงมาเลยสัตว์วันนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Minecraft นะครับในเวอร์ชัน2เวอร์รูปแบบ2เลยนะฮะก็วันนี้ก็ บางคนก็เล่นไม่ได้นะฮะก็เพราะว่าเปลี่ยนเวอร์ชันนะครับผม ซึ่งเวอร์ชันเนี่ยอัพอะไรมาบ้างนะฮะหนึ่งเลยเนี่ยก็ ยังไม่มี skin นะฮะแต่เวอร์ชัน3มี skin แน่นอนนะอันนี้เป็นแบบว่าเวอร์ชัน2อยู่นะฮะตอนนี้ ในเซิร์ฟมีอยู่ 5 คนทำไมมันรันทดจังวะแอดมิน2 คนไอสัตว์ นี่ก็เป็นผู้เล่นนะก็ซึ่งไม่รู้นะผมก็ไม่รู้นะว่านี่เป็นใครอันนี้ เป็นใครไอสัตว์เหี้ยดูชื่อบนหัวก็ไม่มีแล้วเวอร์ชัน2เนี่ยไม่มีหัวเป็นชื่อนะไม่ต้องกด shift แล้วนะฮะว่าเวลาแอบคนก็ เนี่ยฮะก็เวลายิงแบบก็ฟังเสียงเอานะฮะ ระวังตายกันด้วยนะฮะเวอร์ชัน2ไม่มีชื่อบนหัวแล้วนะฮะ
ไป
เฮ้ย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 เข้าอยู่ในนั้นเลย
ใจเย็นใจเย็น
เข้าอยู่ในนั้นเลยนะฮะก็อันนี้ก็เป็น เด็กใหม่นะฮะก็เพิ่งชวนเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆนะฮะคุยเรื่องงานอะไร
ผมก็เด็กใหม่ครับ
เฮียเงียบๆดิสัตว์ ก็อันนี้เพิ่งชวนมาเมื่อกี้นะฮะชื่อ นี่เลยครับชื่อพีนะฮะแต่ว่าชื่อในเกมนี้ชื่อ
ชื่อพีครับผม
Thunder P นะครับผมโอเค ปึ๊บ อ่ะขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
ครับผมสวัสดีครับ
โอเค คนต่อไปนะฮะ ไม่แนะนำดีกว่าไอ้เหี้ยนี่ไม่น่าสำคัญอ่ะในรายการกูอ่ะ มึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไร
ชื่อคูณครับ
โอ้โหเสียงยังเด็กอ่ะสัตว์ เสียงยังอ่อยอ่ะเอ้ยมึงใครเนี่ย นี่ก็เป็นของใหม่นะฮะในเซิร์ฟนะฮะเอามาใช้คนละชุดมาคนละชุดคนละชุด
เฮ้ย ให้เหรอ
กูให้ยื้อไม่สัตว์ โอ้โหยังแม่ได้แล้วทิ้งเลยดูดิแต่ละคนไอสัตว์
จะใส่แบบพี่มิกอะ
ใส่ไปไม่มีเขี้ยอะไรโจรสลัดไงสัตว์เอาไปดิ โจรสลัดก็ใส่แล้วนั่นใครเนี่ยมีบุหรี่ด้วยเดี๋ยวผมตัดตอนเช้าก็จะได้เห็นเนี่ย
เออ
ตอนนี้เราเล่นตอนกลางคืนฮะเนี่ยตรงนี้ตอนเนี้ยดูดิมีตีนด้วยนะฮะตรงนี้มีรองเท้าด้วยเป็น
พี
3D นะฮะ ก็อันนี้ใครเนี่ยชุดดำนี่ใครเนี่ย
ผมพี
โอเคพีใส่ชุดดำนะครับผมก็เป็นชุดเทพทูนะเดี๋ยวผมให้ทดสอบการ สมรรถภาพในการใช้นะฮะก็ผมจะเอา สีส้มแล้วกัน
พี่ออกไปนอก safe zone ดิ ออกไปนอก safe zone ดิ
อ่าครับผม
โหสั่งเป็นน้องเลยมึงคิดดูแล้วกันอ่ะมึงคิดดูแล้วกันอ่ะ
เยอะ
ก็นี่ก็เป็นชุดเทพทูนะฮะก็ เอาปืนมายิงกูดิสัตว์ เขาอะ
ไม่เข้าเลย
เห็นไหมเห็นไหมดีปะล่ะ
อ่า
นี่ก็เป็นไอ้คูณนะฮะไอ้คูณที่เด็กลาวๆกันนะ
เข้า
เนี่ยตีไม่ตกเลย
<laughs>
เนี่ยยิงไม่เข้าเนี่ยดูไอ้คูณถอยเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงกัน
เอ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวอย่าเพิ่งยิง
มันเข้าอ่ะ
อันนี้มันเข้าทีละเม็ดไงที่เข้าทีละดอกเอาช็อตกันมายิงดิมึงอะ
อ่าใช่
กระสุนหมดอ๋อ
เดี๋ยวดูไม่เข้าเลยเลย
ไม่เข้าเลยช็อตกัน
ไม่เข้าไม่เข้า
ให้กระสุนคืนด้วยกระสุนหมดแล้วเนี่ย
เรื่องของมึงเลย ดูเทพทูนะเทพทูชุดเทพทู นี่ก็เป็นคูณไอเนี่ยก็แล้วแต่ชุดนะฮะเหมือนสภาพ สมรรถภาพนี่เหมือนกันเลยทุกชุดเลยนะฮะเนี่ยหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่สีแดงแล้วกันผมเป็นพวกสีแดงแรงฤทธิ์นะฮะชุดเดียวกันหมดเลยนะฮะเนี่ยอ่ะมึงเอาดาบฟันกูดิ ดาบฟันอ่ะก็ไม่เข้าดู มีสิ่งเดียวที่จะปราบได้นะเป็น ปืน 3D นะครับเป็นนี่เลย เป็นปืนไอ้พวกนี้ อยู่แถวๆบนเนี่ยนะฮะปืนก็จริงๆมีเยอะกว่านี้ แต่เอาออกไปนิดนึงนะครับเพราะมีติดบั๊กอะไรอย่างงี้ด้วย
ซอเสกกล่องเอนเดอร์ดิเจ้าเสบียง
สั่งโว้ยสัตว์กูเป็นน้องเลยดิ
<laughs>
เออทำมาเถอะ
ไม่สัตว์ ก็เนี่ยก็มีของ
เอาผมยัดกล่องนะ
ยัดกล่องเลยก็ได้นี่ก็เป็นชุดแบบ การพรางตัวนะฮะ ที่นี่ถ้าผมอยู่ข้างบนนี่ถ้าไม่เห็นผมนี่ผมให้เอาตีนยันหน้าเลยเนี่ย มัน
<laughs>
ถ้าชุดมันจะบางขนาดเนี้ยนะ
โล่ด้วย
อย่างกับตาลีบันเลยสัตว์เอ้ย
<laughs>
ก็ถ้าแนะนำก็ใส่นี้ไปอันนี้เอ้ย อันนี้ เนี่ย ใส่เสื้อบูทเนี่ยสีเขียวแป๊นเลยเนี่ย ก็ไม่เห็นแต่ตา
อ๋อ
ก็เห็นแต่ตาเนียนหน่อยค่อยเนียนหน่อยแต่ไม่เนียนตรงหัวเนี่ยมีข้างด้านหลังด้วย นี่ก็เป็นระเบิดปล่อยดับเลยนะฮะเป็นระเบิดไฟฟ้า ก็จะติดสถานะเชื่องช้ากับอ่อนแอนะฮะ
อืม
นี่ก็เป็นชุดลัมโบ้
เอานมมาขอกินนมหน่อย
อันนี้ใครเนี่ย ใครใส่ชุดลัมโบ้
อ่าอันนั้นคูณนะคูณ
ผมเป็นหน่วยตาลิบันครับ
<laughs>
โอ้ตาลีบันไอสัตว์อย่างมึงตาลีบัน กูชุดตาลำบากไอสัตว์มึงอะ ก็นี่ชุดทหาร ชุดทหาร ก็ชุดแนวนี้เลยนะฮะก็จะมีชุดในรูปหลายแบบกันนะฮะให้ซองใส่ได้2ชิ้น50ทูนะฮะมันอาจจะดูแพงแต่มันก็คุ้มเกินขนาดอะ
อืมใช่มาคุ้มนะ
คุ้มนะจริงๆเอ้ย
อ้าวพัง กระจาย
โอ้ my god GGWP สัตว์ แม่งเอ้ย
กระจาย
ไอ้คูณถอดออกมาเลยเสื้อมึงอะ
เฮ้ยมันเทรดกันได้ด้วยอะ
ได้ฮะได้สำหรับคนที่แบบว่าผมบอกไงขายของเทพขายของทูได้อะ
อ๋อเดี๋ยวทดสอบระบบเทรดให้เขาดูเลย
ได้ลืมเลยว่ะกูเล่นตั้งนานนี่กูลืมเลยเนี่ยระบบเทรด
<laughs> ไอชุดเนี่ยชุด
ไหนวะ ไอสัตว์ชุดอยู่ไหนเดี๋ยวตลก
กินเนี่ยตรงเนี้ย
ไหน
โยนมา
เนี่ย
ขอกล่อง Ender หนึ่งดิ
ขอกูเลยเหรอ คิดว่ากูจะให้อ่ะ กูให้ป่ะ เดี๋ยวก่อนใจเย็นเดี๋ยวก่อน ต้องเปิด
ฮะอุ้ย
ไอสัตว์ ไอเหี้ย ทุกอย่างมันมีผิดพลาดกันได้นะฮะ TP สัตว์พูดผิด มาละไอสัตว์ กูมากับลาบไอพวกเด็กเวรเด็กเหี้ยพวกมึงอย่างพวกมึงละไอสัตว์ เดี๋ยวก่อน เอาของมาอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนแล้วกัน
แอดมินทำผมช่วยด้วย
ผมมาทำแอดมินไอสัตว์แม่เดี๋ยวด่าให้ เนี่ยสมมุติผมจะเอาสไน แบบอ่ะผมจ่ายตังค์ให้เขาไปแล้วอันนี้ Thunder P นะเป็น ชื่อ P ใช่ไหม P แล้วนี่ P ใช่ไหม
ครับผม
อ่ะ P กดมา เอ้ยผมกดดีกว่าผมกดดีกว่าเนี่ยให้
อ่าอ่า
คุณทำการกดชิปแล้วก็กดคลิกขวานะฮะก็จะขึ้นผู้เล่นมีส่วนเกี่ยวข้องกับปัจจุบันในการแลกสิ่งต่างๆอ่ะเทรดมา
อ่า
อ่ะเทรดมาสิ
<laughs>
กดชิปเหมือนกันอ่ะ กดชิปแบบเมื่อกี้ แล้วคลิกขวาเหมือนเดิมอ่ะที่กดเทรดนั่นแหละ
อ้าวผมหลุดออกมาน่ะ
ฮะ อ๋อเอาใหม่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  ผมกดไปก่อนแล้วกันกดพร้อมกันนะปุ๊บเนี่ยก็จะเด้งหน้านี้มาอันนี้ของเป็นฝ่าย P นะผมก็จะให้ปลาย่างมา3ตัวอันนี้ก็จะเป็น U คือเรานะของเราเนี่ยแหละฮะนี่ก็เป็นของคนอื่นนะคือฝ่ายนู้นนะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้คือสถานะนะฮะที่ยังไม่พร้อมแลกเปลี่ยน เนี่ยสมมุติผมจะเอานี้ให้P นะฮะกด P กดก่อนสีเขียวขนแกะสีเขียวอ่ะ
อ่าครับผม
กดปุ๊บเนี่ยสถานะพร้อมเปลี่ยนแล้วนะฮะคือเขาพร้อมที่จะเทรดกับเราปุ๊บอ่ะตกลงแล้วเราก็ยืนรอครับ
อ๋อ
เราก็จะได้ของมานะฮะซึ่งเป็น
อ่า
โลจิมจิมกระป๋องหน่อย
<laughs>
โลรูปทรงสี่เหลี่ยมไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ แม่งตลกบ่อยแล้วนะมึงอ่ะ
ไม่จะลองว่าเกาะแข็งแรงปะ
โอ้โห
ก่อเป็นก่อเสริมนี้แม่งไม่แข็งไม่มีคำว่าแข็งแรงเลย
ลองก็
เมื่อกี้ได้กด
เหมือนมันกั้นอะไรไม่ได้อะ
มันอ่อนปวกเปียกเกิน
เมื่อกี้ได้กดกันปะ
ไม่กดกันอะ โอเคงั้นมีอะไรต่ออีกปะวะ มีอะไรอีกปะวะ
เอาปืนระบบแต่ง
อืม
skin ปืนนะอยากได้ปืน
ระบบแต่ง skin ปืนเล่นไม่เป็นหว่าเนี้ย
ไอ แต่งปืนผมพอเล่นเป็นอยู่นะแต่มันไม่มีอุปกรณ์นะ
ขอดอกไม้หน่อย
มันไม่มีอุปกรณ์แต่ง
บอกเขา
มันแต่งได้อ่ะเนี้ยไอเนี้ย
มันต้องใช้ดอกไม้อ่ะ
ใช่
มันต้องใช้สีด้วยแต่ว่าไม่มีแต่ว่ามันเป็นปืนฟ้าของเซิร์ฟเนี่ยแต่ผมไม่ได้เอามาด้วยลืมเอามาไม่ได้ลืมเอามาไม่กล้ารบกวนแอดมินใหญ่นะว่าเอาปืนอะไรบ้าง
อืม
เดี๋ยวเขาหวดหน้าผม
<laughs>
อันนี้อะไรกล้อง
ก็แค่เอาดอกไม้มาแค่เนี้ย
ไม่เหี้ยอะไรทั้งหนาไอสัตว์มึงตื่นเต้นก็แค่แต่งปืนไง
เฮ้ยมัน
เดี๋ยวมาไป spawn แป๊บหนึ่ง
เซิร์ฟอื่นไม่มีนะเว้ยเซิร์ฟอื่นไม่มี
อ้าวเฮ้ย
อืม อ๋อ
อะไร
เซิร์ฟหลุด
หลุดเลย อ้าว ตัดแล้ว
โอ้โหคิดได้ไงอ่ะงั้นสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมตัดก่อนแล้วกันงั้นสำหรับนี้เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าแล้วกันเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเจอกัน แป๊บหนึ่งนะ ก็กลับมาอีกครั้งนะฮะใน รูปแบบ Minecraft MC ระยำนะฮะเมื่อกี้ได้ทำการหลุดในเซิร์ฟนะฮะ ก็อันนี้เราอยู่ใน spawn นะครับผมก็นี่ spawn เซิร์ฟนะครับผมก็ S ก็ shop นะฮะอันก็ ไม่มีอันนี้ W ก็ warp นะฮะอันนี้ Q ก็ shop เอ้ย Q ก็ คุยเอ้ยอะไรวะ quest แต่ยังไม่ทำนะฮะอันนี้เอาให้หาตังค์ในเซิร์ฟก่อนนะฮะแล้วก็ ปกติอันนี้ใครเนี่ย
พี่พี่
โอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นหัวกะโหลกไม่เกี่ยวอันนี้ก็เป็นเมนูเซิร์ฟเวอร์นะครับก็แบบ คลิปก่อนก็ item ฟรีนะฮะก็กดเอากันได้อันนี้ก็เป็นที่ถังขยะนะฮะ
เอาเราไปโบทซอยตรงเนี้ยสวัสดีครับ
อะไรสัตว์ ใครเป็นใครวะเนี่ยหน้าเหมือนกันเลยรู้สึก แม่เดวันเหรอ
<laughs>
ผมชื่อคูณครับ
อ่าใช่
ผมชื่อคูณ
สัตว์ ก็เนี่ยฮะเมนูถ้าอยู่อีกโลกหนึ่งก็จะไม่สามารถซื้อทำงี้ได้นะกด Shop True นะครับผมก็จะปืนนี่มาเต็มเลยดูดิ นะฮะก็ตัวเลขด้านหลังนะเห็นไหม4145เนี่ยด้านหลังนะที่คุณมองนั่นแหละอันนั้นแหละนะครับผมเป็นไม่ต้องสนใจนะครับเป็นรหัสของนะฮะผมก็เปิดเอาไว้นะฮะ ผมไม่มี point เลยสัก point หนึ่งนะผมเป็นคนจน
สวัสดีครับพี่มิกพี่มิกสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นแร่นะครับสำหรับที่ไว้วางกล่องคลิปก่อนที่ผมทำให้ดูนั่นแหละครับผมก็ทำให้ อันนี้เป็นกล่องกระสุนใช้ได้ทุกปืนนะฮะคือเป็นกล่องเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูปุ๊บ สมมุติว่า ปุ๊บอันเนี้ยอ่ะผม มีอะไรดีวะ
ไป safe zone 2ได้ปะ
มึงจะไปก็ไปผมมี VS กระบอกหนึ่งใช่ปะแต่ผมไม่มีกระสุน ผมไม่มีกระสุนฮะยิงไม่ได้เนี่ยผมกดยิงก็ไม่ได้เล็งได้อย่างเดียวฮะ เมื่อผมกดไอเดโพลี่ใช่ปะวะอ่านไม่ถูกอะ เดพ เดโพเดพอยเดโพ ยาเบลไม่อ่านไม่ เอาเป็นว่าถุงกระสุนแล้วกันเอาเป็นว่าถุงกระสุนแล้วกันนะฮะ เป็นแบบไว้สำหรับเนี่ยสมมติเนี่ยถึงถุงมาเงี้ย ปุ๊บก็กดคลิกขวารัวๆครับผมก็จะได้กระสุนมา15อันนะฮะ ทำให้เรามี VS ยิงได้เนี่ย ปึ๊บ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 เหมือนยิงนี่แหละ
ไป PVP กันปะ
ก็ไม่มีชื่อเห็นไม่เห็นชื่อเนี่ยดูดิ แล้วผมก็จะได้มา13อันถือว่าคุ้มนะได้15อัน150ทูเองนะฮะทั้งหมด150ทูนะฮะ นี่ก่อน150ทูนะฮะ นี่ก็เป็น150ทูอันนี้ก็300ทูเลยวะ50 50 150ทูป่ะช่างมันเถอะนะฮะก็ได้ฮะน่าจะ150ทูแหละถือว่าคุ้มนะอันเนี้ยผมว่าคุ้มนะแล้วก็ชุดเทปทูเดี๋ยวค่อยทำยาวมาเลยนะเยอะแยะหมด แล้วก็นี่เป็นเชแท็ก นะเราก็จะไปอยู่ในโลกของ PB ต่อแล้วก็ศูนย์พร้อมให้เลยนะฮะ ผมว่าซื้ออันนี้คุ้มกว่านี้อีกนะแต่ถ้าซื้ออันนี้ก็จะแบบจะ ตีราคาออกไปดีกว่าเหมือนกันแบบใช้ปืนอื่นได้นี่ก็เป็น Dragunov SVD นะ SVD นะครับผมก็เป็น นี่ก็เป็น ARC HB มีขาตั้งนะฮะแต่ตั้งไม่ได้อันนี้ P90 P90 แบบ 3D นะยิง เจาะปืนเทพทูมเลยเนี่ยเจาะปืนเทพทูได้หมดเลยนะรู้สึกเนี่ยก็เป็น G36 G36 แล้วก็ ปืน ชิคาโก้นะฮะปืนชิคาโก้ด้านหลังนี่แม่งอ่านยากเหลือเกินกูยิ่งโง่ๆคิดอยู่
กินปลาไหมครับกินปลาไหมครับ
แล้วก็ AK47 นะฮะแล้วก็โค้9 9 mm SMG ปืนช็อตกันนะเอ้ยปืนกลนั่นแหละนะฮะมีแรงโด่งแรงดีดเขียนพร้อมนะฮะ ก็ซื้อมา50ทูเนี่ยปืนละ25ทูได้2กระบอกเนี่ยอ่ะ นะผมก็ checkpoint ตรงนี้ได้นะครับผม คงแบบว่าก็เอาเฮ้ยนี่เฮียนี่ไปติดไฟแน่เนี่ย
<laughs>
เอาติดไฟได้ไงวะ
เออผมก็ไม่รู้นะผมเดินผ่านเนี่ย เนี่ยเอา
เอ้าเฮ้ยติดไฟ
จริงวะ
เออติดไฟ
หายผีหลอก
เฮ้ยติดเหมือนกัน
บักอะไรน่ะ
หายผีหลอก
แอดมินยังติดอ่ะไม่ต้องไม่อย่าว่าคนอื่นเลย
เอา
เฮ้ยติดจริงๆเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยกูเพิ่งรู้กูแอดมินกูยังไม่รู้เรื่องเลย อ๋อตรงนี้มันมีไฟ
โอ้ยชิบหายจะตายโอ้ย
มันมีไฟมันมีไฟ โอเคงั้นสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วอันนี้กิจกรรม เข้าไปหาได้ โอเคงั้นสำหรับวันนี้ <coughs> ก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะ สำหรับวันนี้ก็คงเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะของเทพธงเทพทูก็กำลังลงมา drop พร้อมนะครับผม ทุกคนให้เตรียมพร้อมในการสถานการณ์ที่แบบว่าเลวร้ายอย่างนี้ ทุกคนก็ต้องเตรียมพร้อมอยู่แล้วครับผม ปืนนี่มีแน่นเลยนะฮะ สำหรับวันนี้คงต้องจากกันตรงนี้แล้วกัน คงเดี๋ยวคลิปยาว อัพนานอีกขี้เกียจนะฮะแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายครับผม